ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ ที่ไม่มีใครต้องการ แชมป์แห่ง excuse สวัสดี again Champ Pirapon is back บอลอังกฤษนี่ยังไม่จบนะฮะ แต่ว่าตอนนี้สรุปได้แล้ว 3 อย่าง 1 ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ได้แชมป์ชัวร์ฮะ เพราะว่าเล่นในบ้านแล้วก็อุตส่าห์นำเวลามันจะหมดอยู่แล้ว แต่ปิดเกมไม่ได้วิสุดท้ายเจอลูกอมยาพิษทิ่มเข้าไป 3-3 ตอนนี้แม้จะอยู่ที่ 2 นะครับ แต่เต็มที่ก็น่าจะจบได้แค่ top 4 เดี๋ยวจบฤดูกาลมาดูกันนะฮะว่าคำทำนายผมจะแม่นแค่ไหน 2 นี่อาจจะเป็นปีสุดท้ายที่ซนฮึงมินและแฮร์รี่เคนจะได้เล่นคู่กันนะครับ แม้ว่าล่าสุดคู่นี้จะจัดไปคนละ1ล่อ 2 ประตูใน 4 นาทีสเปอร์ชนะ 2-0 แต่ อยู่แค่ที่ 8 ครับ ก็คงหวังได้แค่จบ 4-5-6 เนี่ยแหละฮะ ซึ่งกองหน้าคนใดคนหนึ่งหรือไม่ก็ทั้งคู่อาจจะตกเป็นสมบัติของ ฟังแล้วพูดแล้วเกรงใจพี่ตูนเหมือนกันนะฮะ ทีมที่มีโอกาสลุ้นความสำเร็จจริงจังเป็นชิ้นเป็นอัน Number 3 ลิเวอร์พูลยกธงขาวเลิกลุ้นแชมป์เรียบร้อยหลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ เปิดบ้านจริงๆเจอของชอบเลยเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้านกแดงชนะก็จะขึ้นมาเป็นที่ 3 แต่ถ้าเรือใบชนะก็จะยึดที่ 1 แบบสบายๆแมนซิจริงๆเกลียดมากไอการมาเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะว่า ไม่เคยชนะที่นี่มาในเกือบ 20 ปีนะฮะ และเป๊ปกวาร์ดิโอลาแม้ว่าจะเก่งแค่ไหนมาเจอเยอร์เกนคล็อปมีช็อกกลับบ้านทุกครั้งไป 6 ครั้งล่าสุดเนี่ยที่เจอกันที่แอนฟิลด์บ้านลิเวอร์พูลเนี่ยเป๊ปกับแมนซิแพ้ 5 เสมอแค่ 1 แล้วก็เหมือนจะแพ้ทางกันต่อไปครับ ขนาดได้จุดโทษเอลไกกุนโดกันซึ่งเกือบ 13 ปีพลาดทีเดียวจัดไม่ไปสะใจฝั่งแดงนะฮะ จบครึ่งแรก 0-0 ครับ ก็ เหมือนกับว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่แมนซีจะได้ก็คือเสมอเนี่ยแหละฮะ แต่เปิดครึ่งหลังมากุนโดกันแก้ตัวแมนซีขึ้นนำ 1-0 ครับ แต่ผ่านชั่วโมง 2 นาทีนะฮะ โมซาลาห์บอกยิงจุดโทษมันต้องยิงแบบนี้ กองหน้าอียิปต์วัย 28 ครับนำโด่งเป็นดาวซันโวนะฮะ ทิ้งที่ 2 3 ลูก ก็ผมก็ไม่เข้าใจทำไมโมซาลาห์เนี่ยโดนด่าอย่างนี่เป็นดาวยิงนะฮะ มันฟังแล้วมันอาจจะ make sense ที่ว่า ช่วงนี้ราคากำลังดีลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้แชมป์แต่โมซาลาห์เป็นดาวซันโว ก็ต้องมาดูครับว่ามีข่าวเหมือนกันว่าจะขายโมเพื่อมาซื้อเป้จะเป็นจริงไหมแฟนลิเวอร์ว่ายังไงครับ ถ้าปีหน้ากองหน้าของเราจะเป็นมาเน่เฟอร์มิโนและเอ็มบัปเป้ อันนั้นคือโลกความฝันกลับมาดูความจริงก่อนนะฮะไอ้18 นาทีสุดท้ายคือความจริงที่โหดร้ายที่แฟนๆแชมป์ปัจจุบันต้องรับให้ได้กุนโดกัน again 2-1 นี่ศิษย์เก่าคล็อปสมัยอยู่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์นะมาหลอนนายเก่าซะแล้วก็ ผมไม่อยากจะติโกลิเวอร์พูลอลิซงเบคเค่เลยนะฮะแต่ผมขอชมว่าแนวรุกของแมนซิตี้ต่างหากที่บีบดีนะครับเวลาทีมเราพ่ายแพ้เนี่ยทีมที่เราเชียร์เราอย่าไปโทษทีมเราอย่างเดียวเราต้องยกเครดิตให้ว่าทีมคู่แข่งเราเก่งด้วยนะฮะคืออลิซงเตะพลาดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่งนะแต่แมนซิตี้เนี่ยเขาบีบเหมือนงูบีบแบบปรัชญาที่บอกว่าเกมรุกที่ดีที่สุดคือเกมรับยิ่งคุณสกัดคู่แข่งได้ยิ่งลึกเจ้าบ้านก็ยิ่งรั่วราฮีมสเตอร์ลิงยิงทีมเก่าไป 3-1 ครับ แล้วก็ก่อนจบเกม 8 นาทีฟิลโฟเดนกลบ and ฝังนะครับอันนี้ก็เป็นคำที่โปรดิวเซอร์คนแรกในชีวิตผมนะฮะพี่ปุ้มทันโลกกีฬาพูด ก็ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่นะครับผมว่าตอนนี้ครอบครัวช่อง 3 และทุกคนที่เคยร่วมงานกับพี่ปุ้มก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ปุ้มแล้วก็พี่เจี๊ยบด้วยนะฮะ3 ลูกใน 20 นาทีครับแมนซิตี้ก็บุกพังอาถรรพ์นะครับบุกมาชนะลิเวอร์พูล 4-1 ไม่ได้อ่านผิดนะครับ 4-1 4-1 ก็รั้งที่ 1 นำที่ 2 ถึง 5 แต้มแถมแข่งน้อยกว่า 1 นัดก็มีโอกาสทิ้งเป็น 8 นะฮะคือเป๊ปแล้วก็แมนซิตี้เนี่ยเหมือนพวกไมเคิลจอร์แดนแล้วก็ไทเกอร์วูดส์ที่ปกติเนี่ยถ้าเกิดพวกเขาเป็นคนตามคนนำก็เสียวแต่ถ้าคุณให้คนพวกนี้นำก็ไอ้คนตามอ้วกอย่างเดียวฮะลิเวอร์พูล อยู่ที่ 4 นะครับก็ไม่ได้แย่นะฮะแต่ทีมก็เหมือนส่งสัญญาณแปลกๆออกมาว่าขอจบ1ใน 4 พอแล้วซึ่งผมได้ดูแล้วก็ได้ฟังความเห็นของแฟนบอลแล้วก็กูรูทั้งในไทยแล้วก็เทศได้บทสรุปที่น่าสนใจอยู่ 3 ข้อครับคือ1เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นบอลเหมือนกับปีกดาวรุ่งต้องการโชว์สาวอ่ะคือเล่นใช้พลังถ้าเล่นดนตรีก็เหมือนเล่นแนวร็อกต้องใช้พลังเยอะการขาดแฟนบอลน่ะทำให้เขาซึ่งเล่นแล้วแบบโคตรเหนื่อยแต่บางครั้งไอ้ความเหนื่อยเนี่ยมันได้เสียงเชียร์มาเป็นก๊อก2ก๊อก3ก๊อก4ก๊อก5เหมือนในอดีตตอนนี้มันไม่มีก๊อกฮะเปิดก๊อกมามันไม่มีน้ำพอไม่มีน้ำแล้วมันหมดแรงนะฮะลิเวอร์พูลเป็นคนละทีม เมื่อไม่มีแฟนบอล ซึ่งคุณจะสังเกตนะทีมเล็กๆตอนนี้ จะผลงานดีขึ้นนะครับ 2สรุปได้แล้วครับ มีช่วงหนึ่งเราบอกเยอร์เกนคล็อป เป็นกุนซือระดับโลกเก่งที่สุดเพราะว่าพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ครั้งแรกในรอบ30 ปี blah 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 แต่ตอนนี้ที่อังกฤษนะฮะ เขาก็บอกว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยเก่งระดับโลกแต่ยังไม่ใช่ตำนานและยังห่างจากโจเซ่มูรินโญ่เป๊ปกวาร์ดิโอลาและเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันแล้วเวลาเขาพูดเนี่ยเขามีเหตุผลครับคือคล็อปเนี่ยเหมือนฤดูกาลยังไม่จบเหมือนถอดใจแล้วครับว่าเป้าหมายปีนี้ไม่ป้องกันแชมป์แล้วขอจบแค่แบบ1ใน4ซึ่ง3ผู้จัดการที่ผมเอ่ยไปเนี่ยเคย
Champagne.
คว้าแชมป์และป้องกันแชมป์3คนนี้
Champagne.
คว้าแชมป์2สมัยซ้อนได้ ก็ เหมือนกับจะไม่เกิดขึ้นในปีนี้กับลิเวอร์พูลนะครับ 3 คล็อป เปลี่ยนไป จากสมัยก่อนเนี่ย เขาสัมภาษณ์ได้10เต็ม10เสมอนะฮะในฐานะที่ผมเป็นนักพูดเนี่ยแต่หลังๆเนี่ย ไม่รู้แกเป็นอะไรฮะเหมือนกับชอบแก้ตัวแล้วก็หาเรื่องคนอื่นไปทั่วล่าสุดเนี่ยเขากับเป๊ปเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีมากนะฮะแต่หลังๆเนี่ยคล็อปไปพูดเหมือนกับว่าทีมของเป๊ปได้พักเยอะจนเป๊ปเนี่ยพูดถึงขนาดว่า เอ๊ะเขาไม่คิดว่าไอ้คำพูดเหล่านี้จะมาจากคล็อป คือจริงๆเนี่ย ยิ่งสำเร็จ ตัวเองต้องยิ่งเย็นนะฮะแต่เหมือนคล็อปเนี่ยจะยิ่งสำเร็จแล้วคือเป็นคนเร่าร้อนมี passion อยู่แล้วเนี่ยบางครั้งไอ้ความร้อนเกินไปเนี่ยมันกลับกลายมาเผาตัวเองนะครับผมพูดในฐานะ ของนักพูดแล้วนะครับผมสนใจในคำสัมภาษณ์ของคล็อปซึ่งตำนานแมนยูเนี่ย ก็คงรอจังหวะจะถล่มมานานแล้วแหละตำนานแมนยูบอกมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือหลังจากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยคล็อปมักจะพูดว่า เราจะต้อง <laughs> ดื่มด่ำให้เต็มที่ <laughs> หัวเราะอะไรเรารอมันมาตั้ง30 ปีเราทำได้แล้ว <laughs> แต่ ตำนานแมนยูบอกว่าคล็อปไม่เคยแสดง attitude หรือทัศนคติว่าเราจะป้องกันแชมป์ไปอีกนานแสนนาน นะครับซึ่งจุดนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะฮะผมฟังคำพูดของแมนยูมาผมก็ไม่รู้ว่าคล็อปเคยพูดอะไรเกี่ยวกับว่าความมุ่งมั่นในการป้องกันแชมป์และจะสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่คว้าแชมป์ติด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 กันหรือไม่นะครับอันนี้ถ้าเกิดมีก็มาบอกผมได้นะฮะอันนี้ผมเอามาจากคำพูดของตำนานของแมนยูเขานะครับแต่สุดท้ายครับ ผมขอสรุปด้วยข้อมูลแล้วกันในวันที่ตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลไปไหนก็อ้างว่าโอ้ผู้เล่นเจ็บเยอะทีมไม่มีงบ คือผมเชื่อว่าผู้ชนะตัวจริงเนี่ยห้ามมีข้ออ้าง นะครับถ้าคุณอ้างว่ากองหลังเจ็บเยอะเมื่อคืนแมนซิตี้ก็ไม่มีเควินเดอบรอยเนอร์ซึ่งถือว่าเป็นซุปตาอันดับหนึ่งของแมนซิตี้เหมือนกันส่วนเรื่องของงบเนี่ย อันนี้มันน่าสนใจคือทุกวันนี้ผมเชื่อว่าคนเนี่ยหมกมุ่นกับเงินเยอะเกินไปอะไรอะไรก็เงินมีเงินคือดี มีเงินทำอะไรไม่น่าเกลียด ไม่จริงเสมอไปนะครับ คือปีนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลใช้เงินในการเสริมทัพไป 1,420 ล้าน ซึ่งถ้าย้อนกลับไป 5 ปีก่อนเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้ใช้เงินในจำนวนใกล้เคียงกันแต่สามารถเป็นแชมป์ได้ทั้งที่เอาตรงๆสนามก็เล็กกว่าผู้จัดการก็ดังน้อยกว่าซุปเปอร์สตาร์ก็น้อยกว่าค่าเหนื่อยเฉลี่ยค่าตัวเฉลี่ยก็น้อยกว่าฉะนั้นเงิน จำเป็นสำคัญแต่ไม่ใช่ทุกอย่าง คุณผู้ชมดูนี่ฮะ ผมจัดอันดับให้ดูแล้วกันนะครับว่า ทีมในอังกฤษอันดับ 1-6 วันนี้เนี่ย ใช้เงินกันยังไง นะฮะ และทางขวาจะเป็นตำแหน่งของปีก่อน นะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมดูครับความเทพในการใช้เงินตอนนี้ลิเวอร์พูลโวยวายใช่ไหม ใช้ไป 1,420 ล้านอันดับปีก่อนอยู่ที่ 1 ปีนี้อยู่ที่ 4 คุณผู้ชมดูเลสเตอร์ครับ เลสเตอร์ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 5 นะฮะ ปีนี้ใช้งบน้อยกว่าลิเวอร์พูลเกือบ 5 เท่าแต่อันดับกลับเหนือกว่าลิเวอร์พูล ดูเวสต์แฮมครับอันดับ 6 ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอยู่อันดับ 16 ปีนี้ใช้งบไป 270 ล้านบาทน้อยกว่าเลสเตอร์อีก แต่อันดับกลับพุ่งขึ้นมาถึง 10 อันดับนะฮะฉะนั้นมีทีมเดียวครับที่จะทำให้แฟนลิเวอร์พูลที่รู้สึกไม่ดีถ้าตอนนี้ให้เครียดให้ไปดูสิงโตนะฮะ คือเชลซีครับเชลซีใช้เงินไป 6,835 ล้านบาทมากกว่าแมนซิแมนยูและเลสเตอร์รวมกัน แต่ ใช้งบเยอะกว่าทุกทีม ปีก่อนอยู่ที่ 4 ปีนี้กลับหล่นมาที่ 5 นะครับฉะนั้นถ้าจะมีใครช้ำกว่าลิเวอร์พูลนะตอนนี้ก็น่าจะเป็นเชลซีแต่เชลซีช้ำไม่มากเพราะว่ามันไม่มีคำว่าแชมป์ไง แค่นั้นเอง อ่ะ ผมจะเทียบต่ออีกครับว่าไปดูทีมที่เป็นจ่าฝูงในลีกใหญ่ๆของยุโรปว่าสุดท้ายแล้วไอ้คำว่างบเสริมทัพมันควรจะใช้เป็นข้ออ้างหรือไม่ ผมว่าไม่นะฮะบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยใช้งบเท่ากับลิเวอร์พูลเลย ปีที่แล้วเป็นที่ 1 ตอนนี้ก็เป็นที่ 1 ในลีกของเยอรมนีนะครับแอตเลติโกมาดริดฤดูกาลที่แล้วจบอันดับ 3 ปีนี้ใช้งบไปแค่ 310 ล้านบาทนะครับงบพอๆกับเลสเตอร์เนี่ยแหละฮะ ก็พุ่งขึ้นมาเป็นที่ 1 ของสเปน แต่คุณผู้ชมดูในลีกอิตาลีกับฝรั่งเศสครับ นี่แหละครับ ดูแล้วช้ำครับ ทีมที่ใช้เงินพวกที่เอาเงินฟาดความสำเร็จเนี่ย เอซีมิลานปีที่แล้วจบที่ 6 ปีนี้ ขายนักเตะไปนะฮะ ได้กำไรครับ คุณผู้ชม คือเรามักจะคุยกันว่าเราต้องใช้เงินให้น้อยที่สุดเพื่อจะประสบความสำเร็จให้มากที่สุดแต่ดูมิลานครับมิลานเนี่ย ใช้น้อยกว่าได้อีกนะฮะ ทีมเนี่ยซื้อขายนักเตะปีนี้มีกำไร740 ล้านบาทเป็นจ่าฝูงบอลอิตาลีครับ แล้วบ้าไปกว่านั้นเลยครับ ไปที่ฝรั่งเศสครับทีมชื่อว่าลีลนะครับลีลนี่ ขายนักเตะไป นะฮะได้เงินมาเท่าไหร่เอาเงินไปช้อปปิ้งปรากฏว่ากำไรครับเหลือเงินอีกตั้ง 2,115 ล้านบาทกลับเป็นที่หนึ่งของฝรั่งเศส เห็นไหมฮะฉะนั้นด้วยความแฟร์เนี่ยลิเวอร์พูลจะมาโทษงบจะมาโทษอาการบาดเจ็บอย่างเดียวก็ไม่ได้ ปีก่อนคือความมหัศจรรย์ปีนี้คือความจริง อนาคตจะลุกขึ้นหรือจะร่วงหนักกว่าเดิม ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็จะเป็นบทเรียนดีๆสำหรับคนห่างไกลอย่างเรา อ่ะ แฟนลิเวอร์พูลที่เศร้าก็ให้นึกถึงอดีตแล้วกันครับอย่างน้อยลิเวอร์พูลก็ยังได้แชมป์ในชาตินี้นะครับส่วนบอลไทยก็รอกันต่อไป และถ้าเครียดก็ให้ดูเชลซี ให้ดูอาร์เซนอล นะฮะ ถ้าใคร ยังคงเครียดต่อไปตอนนี้เขาบอกว่ามีการวิจารณ์ว่าศิลปะสามารถช่วยคุณได้นะครับตอนนี้คุณสามารถเป็นคนดูศิลปะที่รวยที่สุดแล้วก็โชคดีที่สุดแล้วก็เสี่ยง น้อยที่สุดในโลกได้ไม่ต้องเสี่ยงไปเมืองนอกแล้วก็หลายคนครับบอกเวลาไปพิพิธภัณฑ์ดังๆที่ฝรั่งเศสหรืออิตาลีเนี่ยเสี่ยงโดนปล้นมากนะฮะแต่ตอนนี้ที่ประเทศไทยครับคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินมหาศาลก็สามารถไปดู 1,001 ภาพวาดที่ดังที่สุดในโลก ที่คุณหมอธนฤทธิ์ทิพวารีจัดไปสวยกว่างาน original ซะอีกนะครับ ในงาน The Opera of Metafiction นะ ถ้าอ่านแบบไทยๆก็ The Opera of Metafiction นะครับ จัดที่ไหนอย่างไรก็เข้าไปดูใน IG ของเรา ChampsChanneLs ได้เลย วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรายการนะครับ ก็เจอแฟนๆจำนวนมากเลยบอกคิดถึงผมนะฮะ ก็มีหลายคนไม่ทราบว่าช่องของผมเนี่ยคือ ChampsChanneLs นะครับ ถ้าเกิดมีใครที่ชื่นชอบก็ like share แล้วก็ฝาก subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย See you again soon สวัสดีครับ คืน Thursday นี้แชมป์พิรพล ผู้จัดการทีมที่เด็กและดังที่สุดในอังกฤษแจ้งเกิดสุดจรวดเพราะกฎโคตรโหด ปรับที 4 ล้าน และทำไมเราควรเลี้ยงลูก เลี้ยงหมา เลี้ยงซุปตา แบบเดียวกัน ด้วยปรัชญาสามเหลี่ยมทองคำ คืนพฤหัสนี้เจอกัน 23 นาฬิกา PPTV HD ช่อง 36